ล่างต้องบอกว่าแพล่างนี้ไม่มีความเป็นของเดิมอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เป็น โฟร์ wheel คานแข็งหน้าหลังนะครับ โช้คอัพนะครับ เป็นของ Profender นะครับ เป็นแก๊สปรับแข็งอ่อนนะครับหม้อน้ำอลูมิเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับ ขับใช้งานปกติได้ทุกวันเลยนะครับ คันนี้คือ Mighty นะครับสี่ประตู แต่แพล่างเปลี่ยนใหม่หมดเลยแพล่างด้านล่างนะครับ ก็ทำมาจากสำนักนี้เนาะนะครับ ซึ่งมันก็ co กันอยู่เนาะเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับ แล้วก็พวกชุด โฟร์ wheel นะครับ คานหน้าหลังนะครับ เป็นคานแข็งหมดนะครับ แล้วก็เป็นระบบ โฟร์ wheel ต่างๆนะ คันนี้ไม่มีแค่ winch อย่างเดียวนะครับ แต่อย่างอื่นเราทำมาครบจบหมดแล้วนะครับ ซื้อสดเออไม่ใช่ซื้อสด คันนี้น่าจะต้องขายเงินสดอย่างเดียวถ้าใครสนใจนะครับผมก็เอาไว้เผื่อลูกค้าสนใจเนาะสำหรับตัว Mighty นะครับ สูงๆแบบนี้นะครับรถโยงๆนะครับ ขับใช้งานคือขับมันมากขับสนุกมากนะครับ รถเป็นเครื่องเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนไส้เทอร์โบมานะครับเนี่ยช่วงล่างนะครับ เป็น Profender หมดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนทอโต้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมคลิปเต็มนะครับว่า Mighty คันนี้สุดสวยวันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับนะวันนี้เอารถแบบออฟโรดเลยนะครับ มารีวิวนะครับให้ เอฟ ซี ชมกันนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับทำหมดไปหลายบาทนะครับ แต่แต่พอที่บ้านไม่รู้นะครับ เป็นรถของเจ้าของนะครับคันนี้จริงๆเดิมเป็น standard เป็นตัว Mighty สี่ประตูนะครับ แต่ว่าแพล่างนี้เปลี่ยนหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบสายออฟโรดนะครับ สนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาคุยราคากันได้นะนะผมเห็นเขาเปิดไว้น่าจะห้าแสนกว่าๆเนี่ยแหละครับนะโทรมาคุยรายละเอียดได้เลยถ้าใครสนใจรถแนวแบบออฟโรดนะครับล้อตะกุยนะครับยางนี่ครึ่งตัวผมเลยนะครับคันนี้เดิมเป็น Mighty สี่ประตูนะครับ standard บ้านๆภายในเดิมนะครับพวงมาลัยเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับยกเว้นแพล่างนะครับ ยกเปลี่ยนใหม่ทุกชิ้นนะครับซื้อเงินสดอย่างเดียวนะ น่าจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้เป็น Toyota Mighty X นะครับเป็นสี่ประตูนะครับเป็นตัวสูงนะครับรถเขาทำไว้แล้วก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับ ก็เลยผมเลยเอามารีวิวให้ชมเผื่อว่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ กับรถแนวแบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ช่วงล่างแพล่างนะครับทำมาจากสำนักดังนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะ เป็นตัว Mighty นะครับสี่ประตูนะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับนะคือจริงๆเป็นรถแบบรถเก็บ หมายถึงว่าเป็นรถเดิมๆที่บ้านเขาไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยเอามาทำนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้งานบ้างบางครั้งนะคันนี้ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ก็เป็นโช้คแบบว่าเป็น Profender นะครับ เป็นกระบอกปรับแก๊สนะครับ แล้วก็มีท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับ เป็น Profender ชุดใหญ่นะครับ ปรับแก๊สแข็งอ่อนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ยกแพล่างใหม่หมดนะครับ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับนะรถสวยๆนะครับ เอามาให้ดูแบบ สนอง need สนองอารมณ์แบบใครที่ต้องการรถแบบ โฟร์ wheel สูงๆนะเราก็มีขายนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง Maxxis ยางต้องบอกว่าโหไซส์นี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ นะครับ แบบใหญ่แบบเริ่มเทิมตุ้มท่วมดูดอกเดี๋ยวผมเอานิ้วแหย่ลงไปเนี่ย ประมาณนึง อย่างนี้ นะครับ คือไปได้ทุกที่ติดหล่มแน่นอนนะครับ ช่วงล่าง Profender ชุดใหญ่นะครับ ท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับ ตัวนี้รถนะครับ จริงๆมันก็ขับใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าเขาว่าจะไปเก็บสีภายนอกใหม่นะครับแล้วทำภายในใหม่นิดนึง เพราะภายในเดิมเป็นเบาะผ้าหมดเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ แต่ว่า อัดยัดเทอร์โบเข้าไปนะครับ มันก็ให้รถมีกำลังค่อนข้างดีนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หม้อน้ำอลูมิเนียมเปลี่ยนใหม่ นะครับ อันนี้ไม่มีแค่ winch อย่างเดียวนะครับ แล้วก็หม้อน้ำเป็นตัวพัดลมไฟฟ้านะครับ เป็นตัวพัดลมไฟฟ้าตรงนี้ นะครับ แพหน้าก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ช่วงล่างนี้ไม่ใช่ของ Mighty เลยนะครับ เป็นของออฟโรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสวยมากๆสำหรับคันนี้นะ ใครที่เป็นสายออฟโรดนะครับ ชอบลุยป่าชอบไปไหนก็ลองโทรเข้ามาดูได้นะครับ ว่าเขาขายเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องรถกันเนาะนะครับ จะได้เห็นกันเต็มๆนะครับ ว่าเก็บงานละเอียดมาก นะครับ จริงๆสำนักแต่งรถอันเนี้ยเขาก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็เลยทำมาเนี่ยอัพแทงเนี่ยอัพแรงนะครับเนี่ยจริงๆสำนักนี้น่าจะอยู่แถวปทุมนะครับ หรือรังสิตลำลูกกาอะไรประมาณนี้ นะครับ จัดมาเต็มทั้งหมดทั้งคันนะครับ ลอง search ชื่ออัพแรงเข้าไปก็ได้นะครับ มันก็จะมี เกี่ยวกับการทำรถคันนี้นะครับ ประวัติต่างๆ ที่เขาทำรถตัว โฟร์ wheel ไว้ใช้งาน นะครับนะรถสวยมากๆนะครับ ราคาเห็นเปิดไว้ห้าแสนกว่าบาท นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตัว Mighty ตัวนี้ก็ลองโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ได้ นะครับ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้นะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่บริษัททอโต้มี นะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ